ถ้าพูดถึงการเดินทาง หลายคนคงเกิดคำถามว่ามันจะมีอะไรรอเราอยู่ข้างหน้าบ้าง จะน่ากลัว จะตื่นเต้น หรือว่าน่ากังวลไหม แต่สำหรับผมไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ระหว่างทางจนถึงปลายทาง ทุกอย่างสามารถเป็นแรงบันดาลใจผลักดันให้ผมไปคิดอะไรอะไรต่อได้ วันนี้ผมได้มีโอกาสเดินทางไปร่วม mission ที่ทำให้ผมได้กลับไปสัมผัสความสวยงามและยิ่งใหญ่ของทะเลอีกครั้ง ส่วนตัวผมว่าการมาทะเลให้ความรู้สึกเหมือน เรากำลังยืนดูภาพวาดผืนใหญ่ที่มีพลังและเตือนใจเราทุกครั้งที่เรามองมัน เวลามองเส้นขอบฟ้าสุดขอบทะเล เหมือนยิ่งถูกย้ำว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราเป็นแค่จุดสีเล็กๆที่เกิดจากการสะบัดแปรงเบาๆของธรรมชาติก็เท่านั้นเอง และวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติมากที่ไซโก้ชวนพลังเล็กๆอย่างผม มามอบความสมบูรณ์คืนกลับสู่ท้องทะเลผืนแคนวาสสีครามที่ยิ่งใหญ่นี้ด้วยกัน ปีนี้เป็นปีที่ห้าที่ไซโก้ได้นำรายได้ส่วนหนึ่งมาจัดทำโครงการ Save the Ocean โครงการอนุรักษ์ท้องทะเลที่เน้นความยั่งยืน โดยร่วมกับชาวชุมชนท้องถิ่น ในการอนุรักษ์และฟื้นฟูไปด้วยกันเพื่อความยั่งยืนในการใช้ประโยชน์ได้ในระยะยาว และแน่นอน mission ครั้งนี้นำทีมโดยพี่ซันนี่ Brand Ambassador Seiko Thailand คุณอากาชิ กรรมการผู้จัดการบริษัทไซโก้ประเทศไทย ปูนซีเมนต์ไทยหรือ เอส ซี จี พี่ๆสื่อมวลชน คู่ค้าทางธุรกิจ และ Seiko Lovers มาร่วมกันเป็นส่วนเล็กๆในโครงการนี้ครับ เพื่อการอนุรักษ์ที่ยั่งยืน ไซโก้จะทำงานร่วมกับชาวชุมชนคนท้องถิ่นเสมอ อย่างปีนี้เราร่วมกับชาวชุมชนแหลมตุ๊กแก ซึ่งเป็นชุมชนเล็กๆ แถบหมู่เกาะซีเรที่ทำประมงเป็นหลัก ผมโชคดีมากครับที่ได้ดูศิลปะพื้นเมืองภาคใต้อย่างรองเงงอีกด้วย เราร่วมกันทำบ้านปลาจำนวน สิบ หลัง ที่จะเป็นทั้งแหล่งอนุบาลและพื้นที่หลบภัยบริเวณอ่าวซันไรส์นอกจากนี้ไซโก้ได้มีการจัดสร้างปะการังเทียม เพื่อให้เป็นที่อาศัยของสัตว์ทะเลและก็เสริมให้เป็นที่ยึดเกาะของปะการังจริงที่ยาวกว่า สิบ เมตร โดยปะการังทั้งหมดนั้นสร้างขึ้นจากเทคนิค ทรี ดี Printing ที่ออกแบบมาให้เหมือนกับปะการังธรรมชาติ โดยใช้ปูนชนิดพิเศษที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีส่วนผสมของแคลเซียมคาร์บอเนตที่เป็นอาหารสำหรับตัวอ่อนปะการัง โดยที่เหล่าปะการังเนี่ยจะต้องดักจับจากน้ำทะเลธรรมชาติ เพื่อนำมาสร้างเป็นที่อยู่อาศัยของตัวเอง เป็นการตอบแทนและคืนกลับธรรมชาติด้วยเทคโนโลยีจากมนุษย์ตัวเล็กๆอย่างพวกเรา
ก็เรารู้สึกว่าได้เป็นประโยชน์เล็กๆเป็นส่วนเล็กๆนึงที่ได้ช่วยทำประโยชน์อะไรเงี้ยครับผมจริงๆทุกคนก็ทำได้ฮะคือสร้างมันยากกว่าทำลายถ้าไม่ทำลายกันก็จะก็จะช่วยกันเป็นถือว่าการช่วยที่ดี
การมาภูเก็ตของผมรอบนี้ ผมต้องขอขอบคุณไซโก้ ที่ทำให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ท้องทะเลที่ผมรัก กับโครงการดีๆอย่าง Seiko Save the Ocean และทำให้มุมมองในการเดินชมโอทาวน์ของผมเปลี่ยนไป ถึงแม้ผมอาจจะเป็นคนตัวเล็กๆ แต่ผมก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยมอบอะไรบางอย่าง กลับคืนสู่ธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่กว่าเราไม่รู้กี่ร้อยกี่ล้านเท่า แต่ไม่ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะยิ่งใหญ่แค่ไหน หรือเล็กน้อยเพียงใด เราก็ยังคงต้องพึ่งพากันเสมอ